นะ คำถามต่อมาเลยนะครับพี่น้องครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะการตะยัมมุมให้คนตายที่อยู่ในถุงจากด้านนอกใช้ได้หรือไม่
บิสมิลลาห์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัด นี่คงจะเป็นคำถามที่พี่น้องสงสัยจากภาพคลิป ที่กำลัง แชร์กันอยู่ในขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็ ถ้าเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนะครับโดยเหตุผล อย่างที่ปัจจุบันกำลังเป็นอยู่นะอันนี้คำตอบก็คือซอใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ถ้าอยู่ดีๆไม่ได้มีสาเหตุอะไรแล้วเราไปใช้วิธีการตะยัมมุมแบบนี้มันไม่ได้เพราะว่าโดยกรอบของหลักการจริงๆแล้วนะครับการ ในกรณีของการจัดการศพเนี่ยมันจำเป็นต้องทำตามขั้นตอนนะครับอาบน้ำชำระศพให้สะอาดนะครับตามศาสนบัญญัตินะครับทั้งเรื่องของนะยิสเรื่องของฮะดัษเรื่องของคอบัสทั้งหมดเลยนะครับนะยิสที่อยู่ตามร่างกายก็ต้องชำระแล้วก็ฮะดัษถ้าที่มีเท่ามีก็ต้องชำระทั้งฮะดัษเล็กแล้วก็ฮะดัษใหญ่ห่อกระฝันให้มิดชิดนะครับละหมาดขอดุอาตามสมควรอย่างสมเกียรติแล้วก็กลบฝังอย่างมิดชิดเนี่ยสี่ขั้นตอนเป็นฟารดุกิฟายะห์คนตายนะครับไม่เกี่ยวอะไรบาปที่เราจะทำหรือไม่ทำนะเราบาปใช่ไหมครับ ไม่เกี่ยวคนตายสมมติเราไม่อาบน้ำเขาก็บาปไม่เกี่ยว มันอยู่ที่พวกเรานะครับปล่อยให้เน่าคนตายให้ก็ไม่เดือดร้อน ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้คนที่รับผิดชอบก็คือคนที่รู้ข่าวการเสียชีวิตเบื้องต้นเลยคนรู้ข่าวการเสียชีวิตต่อจากนั้นก็คือญาติใกล้ชิดที่เกี่ยวข้องนะโดยเฉพาะลูกเต้าครอบครัวเนี่ยอันนี้มีความรับผิดชอบอันนั้นในกรณีที่ เป็นสถานการณ์ปัจจุบันอย่างที่เราเห็นก็คือ หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องทางโรงพยาบาลทางการแพทย์อะไรนะครับเขาห้ามเด็ดขาดเลยเขาห่อนะแล้วเขาก็ ที่ผมเห็นในคลิปและคำอธิบายนะเขาใช้ถุงพลาสติกนะพลาสติกพิเศษของเขาที่กันเชื้อเนี่ยถึง3ชั้นนะครับแล้วก็ห่อมามิดชิดแล้วก็ที่เราเห็นเป็นภาพที่เขาวิจารณ์กันมากแล้วก็คือในประเทศอินโดนีเซียใช่ไหมอาจารย์ที่ว่า รับมาหยัดกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วนะเขากำชับมาแล้วว่าอย่ามาเปิดใช่ไหมครับในที่สุดไอ้เราไม่รู้อ่ะไม่ใช่ไม่รู้รู้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าทำไปแล้วนะครับมาเปิดซิปนะแล้วก็เอามาหยัดออกมาจัดการอาบน้ำนะครับตามขั้นตอนก็คิดว่าจะดีนะแต่ที่ไหนได้มันเป็นสาเหตุทำให้โรคเนี่ยมันเกิดการระบาดฉะนั้นในกรณีที่เป็นปัจจุบันแบบนี้นะครับว่าเราไม่สามารถอาบน้ำได้ตามขั้นตอนปกติก็ ถือว่าพ้นวาญิบในเรื่องของการอาบน้ำไปเมื่ออาบน้ำไม่ได้ก็เลื่อนมาเป็นของการทำตะยัมมุมแทนถ้าทำตะยัมมุมไม่ได้นะครับก็ให้ใช้วิธีในการอย่างที่ปัจจุบันเขาแนะนำก็คือตะยัมมุมจากภายนอกถึงแม้ว่าจะไม่โดนมือโดนหน้าครับหรืออวัยวะของคนตายก็ตามเพราะว่าแค่ง่ายๆไม่ต้องถึงขั้นเป็นโรคเราแค่สมมุติว่าอาจารย์อับดุลชะกร ไม่ใช่อาจารย์ชะกรอยู่ก็แล้วกันแต่ว่าอาจารย์อับดุลชะกรเนี่ยเป็นผู้ชายคนเดียวในหมู่บ้านแม่ไม้
ได้ได้ฮะได้ฮะตัวผมก็ได้ น่าอยู่จริงๆหมู่บ้าน
สมมติอาจารย์เนี่ยหลงเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่าหมู่บ้านแม่ไม้เนี่ยไม่มีผู้ชายเลยใช่ไหมแม่ไม้นะหมู่บ้านแม่ไม้เนี่ยเกิดเสียชีวิตคนหนึ่งทำยังไงอ่ะเอาอาจารย์สกตไปอาบน้ำเหรอ เห็นไหมครับในกรณีแบบนี้หรือไม่มีใครเลยอย่างนี้ ขนาดไม่มีใครเลยเหลืออาจารย์สกตอยู่คนเดียวที่ทำได้ เขายังลดขั้นตอนไม่ต้องอาบน้ำเพราะมันจะไปถูกเนื้อถูกตัวไปเห็นเอารอของเขางั้นให้เลื่อนมาใช้วิธีการทำ
ตะยัมมุม
ตะยำมุมแถวนี่แค่อะไรแค่ในบางสถานการณ์น้ำไม่มีอะไรตัวนี้มันเหตุผลทั้งหมดเลยทีนี้ถ้าพอเราไม่เข้าใจเนี่ยแบบนี้เราอย่าไปแกะไปรูดซิปแกะออกมาจากถุงยกมายัดออกมาแล้วมาอาบน้ำเนี่ยติดกันทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับทั้งบ้านเลยที่เราเห็นแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยเขาบอกแล้วกำชับแล้วแต่ว่าบางทีเราเอดิตว่าอยากจะเคร่งอยากจะทำให้ดีกับคนตายครั้งสุดท้ายนะแม่เราพ่อเราใช่ไหมแต่เราไม่ทำตอนนี้ไปทำตอนไหนอาทิตย์หน้าตายอีกรอบนึงก็ช่วยเนี่ยอาทิตย์ตายอาทิตย์นี้ตายวันนี้วันเดียวใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่พี่น้องสอบถามมาด้วยความสงสัยนะก็ทำตามที่คำแนะนำนะครับแต่ถ้าหมอเขาบอกว่าอันนี้ไม่เป็นไรเขาฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วทำตะยำมุมแกะซิปได้อันนี้เราค่อยทำแต่ถ้ามันมีดอรอตมีอันตรายมากเนี่ยนะงั้นหลักการศาสนาเนี่ย นะครับอัลดอรอตยุดฟะกอดรอลอิมการสิ่งที่เป็นผลเสียหรือผลกระทบอันจะเกิดขึ้นถึงแม้จะยังไม่เกิดก็ตามนะยุดฟะกอดรอลอิมการต้องพยายามระงับไม่ให้เกิดป้องกันไม่ให้เกิดเท่าที่เรามีความสามารถฉะนั้นเรากันได้ระดับไหนถ้าไม่แกะซิปแล้วเราป้องกันได้ต้องไม่แกะ ใช่ไหมครับถ้าเราแกะออกมาแล้วมันระบาดมันเท่ากับเราตั้งใจนะตั้งใจถ้าเรารู้หมอเขาบอกห้ามแกะนะเราไปแกะเนี่ยที่ผมบอกกับเมื่ออาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยผมคุยกับทางไลน์กับนักเรียนที่มะดีนะห์คนหนึ่งก็บอกว่า อาจารย์ด็อกเตอร์คนหนึ่งบอกว่า ถ้าเป็นประเทศอิสลามนะให้เรียกเก็บดียะเลย
อืม
ให้เก็บกัฟฟารอเลยเพราะเนี่ยถือว่าตั้งใจถึงแม้ว่าจะไม่ตั้งใจฆ่าก็ตามก็เรียกกอตลุลคอตอ
อืม
ชิพุลอัมก็ได้แบบเนี้ย
อืมครับ
เพราะถือว่าเป็นการจงใจทำให้คนอื่นเขาถึงแก่ชีวิตเป็นสาเหตุทำให้เขาตายถึงแม้ว่าเราไม่ได้จะตั้งใจไปฆ่าเขาก็ตามเนี่ยฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายงั้นตามที่เขาแนะนำซ้อแล้วถูกต้องแล้วนะครับแต่ยามุมก็ทำง่ายๆนะครับเอามือตบฝุ่น หนึ่งครั้งลูบหน้าแล้วก็ลูบมือนะครับแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับโดยไม่จำเป็นจะต้องตบสองครั้งก็ได้ถ้าเรากลัวมากนะตบแค่ครั้งเดียวแล้วก็ลูบแล้วก็เลิกกันไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็ละหมาดตรงนั้นเลยนะครับไม่ต้องยกย้ายไปไหน วัลลอฮุตะอาลาอาลัม
ครับพี่น้องฮะในวิกฤตแบบนี้เนี่ยฟิกฮุนวากิอะซึ่งที่ถูกเรียกว่า ความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ทำให้เราได้เห็นถึง อะไรฮะพี่น้องความสำคัญของอุลามะความสำคัญของนักวิชาการและทำให้เราได้เห็นว่า คนที่มีความรู้เนี่ยคือคนที่อิสติมบาตเอาหลักฐานออกมาให้กับพวกเราได้แล้วก็วิเคราะห์ให้กับพวกเราได้เพราะฉะนั้นพี่น้องเวลาที่เราจะต้องการคำตอบเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยให้ถามผู้รู้พี่น้องถามผู้รู้ที่เขาจะเอาคำตอบจากการวินิจฉัยกุรอานและหะดีษมาให้กับพี่น้องดังที่อัลลอฮฺได้บอกฟัสอัลูอะฮ์ละซิกรอินกุนตุมลาตะอะลัมูนจงถามผู้รู้ไม่ใช่ถามใครก็ได้นะพี่น้อง ถามใครก็ได้แล้วเวลาที่เขาตอบมาแบบที่ตอบตามความรู้สึกของเรานะคือคนเนี่ยบางทีไม่มีความรู้นะอาจารย์แล้วก็ตอบตามความรู้สึกที่เขา ตามรู้สึกของคนที่ถามว่าต้องการอะไรเนี่ยคือมันตอบง่าย คนรู้สึกไงก็ตอบไปอย่างนั้นเนี่ยใครก็ตอบได้แต่ว่าการอิสติมบาตการเอาหลักฐานออกมาในฟิกฮุนวาแก้สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องเอามาจากอุลามะเอาจากผู้รู้จริงๆนะพี่น้องแล้ววันนี้อาจารย์อับดุลลอฮ์ก็มาไขปัญหาให้เราอย่างชัดเจนนะครับเราก็ต้องมีความตักวาต่ออัลลอฮ์ยำเกรงต่ออัลลอฮ์การยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องไม่ใช่การที่เราทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ตาลาใช้ปฏิบัติอย่างเดียวเราต้องทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ตาลาสั่งให้เราทิ้งด้วยเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยบางอย่างที่เราเคยทำถูกเป็นสิ่งต้องห้ามเหมือนอย่างในเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงเนี่ยคืออยู่ๆเราเคยกินข้าวได้ใช่ไหมอาจารย์การกินข้าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ฮาลาลอยู่เดือนรอมฎอนอัลลอฮ์ตาลาสั่งห้ามเราตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นยันดวงอาทิตย์ตกบอกเราว่าห้ามกินข้าว ห้ามดื่มน้ำมันกลายเป็นข้อห้ามจากของที่เป็นฮาลาลที่มันเคยฮาลาลเพราะฉะนั้นในวันนี้ในสิ่งที่เป็นอิบาดะห์บางอย่างที่เราถูกห้ามจากสถานการณ์ต่างๆที่มันได้เกิดขึ้นเนี่ยเพราะมันคือคำสั่ง เราก็เอามาสู่การปฏิบัติ